วันนี้พ่อเวเดินซื้อของนะครับ และภารกิจของวันนี้คือเหตุผลที่ซ้อเวเดินทางกลับมามหาสารคามครับ วันนี้นอกจากซ้อเวแล้วก็มีกุ้งและก็วายุมาช่วยด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าซ้อเวมาซื้ออะไร
โอเค ขอบคุณครับ โอเคเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง อุ้ยมี3หัวด้วย
สิ่งแรกที่ซ้อเวตามหานั่นก็คือเครื่องกดน้ำดื่มครับซ้อเวเป็นคนใส่ใจเรื่องราคาและคุณภาพเสมอครับ ถามครบทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องประกันแล้วก็ราคาครับ
ประกันกี่ปีครับ ติดตั้งยากไหมครับ
ติดตั้งเองครับ
น่าจะรุ่นนี้เลยเนาะวายุโอเคไหม รุ่นนี้ได้ถังใช่ไหมครับ
ครับบนนี้ครับ
เอา2ถัง
หลังจากได้ของมาแล้วน้องวายุโทรหารถตู้ให้มารับของนะครับ เพราะว่ารถที่ขับมาเองนั้นใส่ไม่พอแน่นอนเลยครับ หลังจากได้เครื่องกดน้ำดื่มแล้วต่อไปเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ หลายคนน่าจะเริ่มทายถูกแล้วนะครับว่าจะซื้อของไปไหนและทำอะไร
ตัว A ตัว B ตัว C ด้วยนะ มี2ลายเนี่ย1 2 3 4 อันนี้ผมเอาหมด
ครับได้
ตอนนี้ได้ของครบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขนขึ้นรถครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าลุ้นไม่ได้เลย
รถที่มารับของวันนี้เป็นรถตู้นะครับ ก็เลยไม่มีที่วางของ ทุกอย่างก็เลยออกมาตามภาพเลยครับ เอ็นดูซ้อเวมากๆที่ต้องเข้าไปนั่งเบาะหลังนะครับ แล้วก็ชะเง้อดูของที่ซื้อมา
เพื่อนน้องๆเลยนะครับ ต่อไปเราต้องมีแบบเหมารถกระบะแล้วแหละ <laughs> ตั้งต่อไป
ของวันนี้ต้องเอาไปที่บ้านก่อนนะครับ เพราะพ่อเวจะนำไปพรุ่งนี้เช้า
ก็ออกไม่ได้แล้ว
เราออกทางหน้าต่างแล้วตอนเนี้ยหน้าต่างออกได้ไหม
ตัดภาพมาตอนเช้าเลยนะครับ เช้านี้คำแพงแต่งตัวหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีอากุ้งนั่งอยู่เป็นเพื่อนครับ และที่ที่ซ้อเวจะไปในวันนี้คำแพงเฉลยเรียบร้อยแล้วครับ
เราไปไหนจ๊ะ
ไปดูโรงเรียนตอนพ่อเว ตอนสมัยก่อนตอนที่พ่อเวเรียน
คำแพงก็น่ารักมากเลยนะครับ ช่วยพ่อเวขนของด้วย
หนักไหมครับ
ไม่ครับ
ซ้อเวกำลังเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านเกิดที่ซ้อเวเรียนตั้งแต่สมัยประถมนะครับ จากบ้านเราไปหมู่บ้านของซ้อเวขับรถประมาณ 15 นาทีนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนมองไปทางไหนก็เขียวไปหมดเลย ดูแล้วสบายตามากๆเลยครับ และนี่คือทางเข้าหมู่บ้านของซ้อเวนะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆ พอมาถึงโรงเรียนปุ๊บ เด็กๆน่ารักมากเลยนะครับ มาช่วยกันขนของ เพราะที่โรงเรียนนี้ไม่มีที่กดน้ำดื่มมานานมากเลยนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่แข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับ
ตอนเด็กๆพ่อเวก็อยู่โรงเรียนแบบนี้แหละครับนี่
โรงเรียนพ่อเวน่าอยู่ไหมครับ
ใช่น่าอยู่ไหมครับน่าอยู่
มีต้นไม้เยอะเลยเนาะ
เรื่องของเรื่องสาเหตุที่ซ้อเวต้องมาที่นี่เพราะว่าครูที่นี่บอกว่าติดตามเพจอาจารย์เอจักรพัฒน์และเห็นชอบไปช่วยโรงเรียนต่างๆก็เลยบอกซ้อเวว่าโรงเรียนของเราตอนนี้ก็ขาดแคลนนะซ้อเวก็เลยตั้งใจมาด้วยตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับ
ส่วนผู้ชายคนนี้คือท่านผอ.นะครับมารับของด้วยตัวเองเลย
อันนี้ก็ ห้องพ่อเวนะลูกเนี่ย
ห้องพ่อเว
ห้องพ่อเวเคยเรียนนะลูก
พ่อเวพาคำแพงไปดูห้องเรียนสมัยที่พ่อเวเรียนที่นี่นะครับท่านผอ.บอกว่าสภาพห้องทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับคำแพงก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยนี่นะ
ใช่ไหม อุ้ยมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตอนสมัยผมเรียนนะตรงนี้ก็จะเป็นที่ขยะลายขยะก็จะเป็นแบบ
สภาพห้องเรียนค่อนข้างจะเก่ามากนะครับผุพังจนน้องๆไม่สามารถมาเรียนได้แล้วเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
หัวหน้า สวัสดีครับ อันนี้ปอไหนครับ ตอนพี่อยู่ป.5 พี่ก็เป็นหัวหน้าห้องเหมือนกันนะ
ส่วนห้องเรียนห้องนี้และโต๊ะที่เด็กๆนั่งเรียนตอนนี้เป็นโต๊ะตั้งแต่สมัยที่พ่อเวเรียนแล้วนะครับ
เชื่อไหมโต๊ะอันนี้ตั้งแต่ เรียนเลยนะ
ไม่รู้จะเอาอะไรเรียงบ้าง
ตั้งแต่เรียนเลย
งานมันเยอะ
แต่ตอนนั้นจะอยู่ป.3 ที่จะใช้โต๊ะนี้
ทุกคนคิดดูสิครับว่าข้อความที่สมัยพ่อเวเขียนไว้ยังเหลืออยู่เลยและไม่เคยเปลี่ยนด้วยนะครับสงสัยป๊าป๊าต้องไปด้วยตัวเองแล้วล่ะครับสงสารเด็กๆมากเลย
อุ้ยเห็นตัวนี้แล้วคิดถึงตัวเอง พากันขูดโตบอ เห็นบอ สมัยมุพีเนี่ยขูดด้วยเนี่ย
ส่วนกำแพงยืนมองเพื่อนๆตาปริบๆเลยครับสงสัยว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเขินอยู่ครับ
เดี๋ยวจะลงทุกคน
แต่ว่ามองไปอีกทีหนึ่งตอนนี้สอนภาษาอังกฤษน้องๆแล้วนะครับ
นี่คืออะไรแต่พี่จะไม่บอกนะถึงพี่รู้แต่พี่ก็จะไม่บอก
และมีการบอกด้วยนะครับว่าใครทายถูกได้กินไอติมตอนนี้คำแพงรับบทเป็นป๋าคำแพงสายเปย์แล้วนะครับ
ยกมือขึ้นตอบเลยครับ
ได้ไอติมกินสองรอบโอเคไหม
ว้าว
โอเคก็จะตอบได้อ่ะเมื่อกี้
โอเคตอนเที่ยงรับไปรับไอติมเลยนะครับ
รับไอติมสองอันนะโอเคไหมอีกอันไม่ค่อยไปกินที่บ้านโอเคไหม
ใจดีจังเลยให้
แม่ปอมครับสวัสดีครับโอ้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเฮ้าเนาะ
เห็นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วคิดถึงสมัยเด็กๆตอนที่เรียนประถมมากเลยนะครับเมื่อก่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากแต่กินไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อต้องไปรับจ้างเพื่อเก็บเงินกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับแต่เด็กๆในวันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับเพราะว่าซ้อเวเหมาทั้งโรงเรียนให้เลยครับ
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อไอติมแล้วนะ ทุกคนเงียบๆนะ
ก่อนจะกินข้าวพี่คำแพงต้องไปซื้อไอติมตามสัญญาให้น้องก่อนนะครับคำแพงดูตื่นเต้นมากเลยนะครับและเลือกไอติมให้กับน้องๆด้วยตัวเองเลยโดยมีอากุ้งและพี่แพรวาน้องสาวซ้อเวไปด้วยนะครับ
อันนี้ อันนี้ครับแพงเนี่ย อันเนี้ยยกมา เชื่อ ใช่อันนี้หยิบเลยครับ นับเลยแพง
เราให้คนละสองอันเดี๋ยวน้อง
เนี่ยนะลูก
ทำไมจะแบ่งหนูจะแบ่งไว้ให้น้องๆ
ส่วนอากุ้งตอนนี้ตัวเล็กลงเรื่อยๆเลยนะครับทั้งหมดนี้ผลงานของอมาริต้านะครับใครสนใจตอนนี้ยังสามารถสั่งได้อยู่นะครับ ระฆังดังแล้วถึงเวลาทานข้าวแล้วนะครับเด็กๆ
หนูไม่ต้องต่อหนูมานี่
หมูหยองไหม เอาเส้นไหน
ก๋วยเตี๋ยวก็พร้อมแล้วนะครับน่ากินมากๆเลย เด็กๆได้ก๋วยเตี๋ยวคนละชามโตๆเลยนะครับแต่จะมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่มีพิรุธ เด็กคนนั้นนั่งอยู่ข้างๆเพื่อนนั่นก็คือคำแพงนั่นเองครับ
พี่ด่านเนี่ย พี่ด่านเนี่ย เฮ้ยผิดด้าน
ในขณะที่คำแพงกำลังทานข้าวกับเพื่อนๆอยู่ซ้อเวอากุ้งและน้องแพรวาก็ช่วยกันเสิร์ฟน้ำให้กับน้องๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอามาให้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
หลังจากทานข้าวเสร็จตามภาพเลยครับคำแพงได้เพื่อนใหม่เต็มเลยนั่งล้อมวงคุยกันเหมือนสนิทกันมานานนะครับและบอกพ่อเวว่าหนูยังไม่อยากกลับบ้านหนูอยากอยู่กับเพื่อนก่อนส่วนท่านผอ.ก็น่ารักมากเลยนะครับเตรียมหน่อไม้ผลไม้ของฝากให้เต็มไม้เต็มมือเลยครับ วันนี้เชื่อว่าไม่ใช่แค่เด็กๆและท่านผอ.ที่มีความสุขนะครับแต่อีกคนที่มีความสุขมากๆนั่นก็คือซ้อเวคำแพงอากุ้งและก็แพรวาครับ ตอนเด็กๆเวลาผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้เราเราจะดีใจเสมอเลยนะครับและวันนี้เราได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็อยากสร้างสิ่งนั้นให้กับเด็กๆเช่นเดียวกัน เรามักจะเคยได้ยินคำว่ามือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับแต่เราอาจจะลืมไปนะครับว่าในชีวิตของเราเรามีโอกาสเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่มีใครเหนือกว่าใครแต่ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับสิ่งสำคัญคือการทำหน้าที่นั้นด้วยหัวใจเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้รับที่ดีงามพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย